มีอาการเป็นตุ่มใสๆเกิดขึ้นที่ปลายนิ้วเท้า นิ้วมือ รอยต่อระหว่างนิ้วกับฝ่ามือ ตามลำตัวจะเป็นแผลเป็นจุดแดงๆ จะขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ บางทีก็เป็นตุ่มใสๆ แล้วก็ที่ศีรษะเป็นเหมือนรังแคเป็นแผ่นๆ แล้วก็ไปตรวจเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นสะเก็ดเงินนะ แล้วก็ให้ยาสเตียรอยด์อะค่ะไปทาขาวไปทั้งตัวนะคะ ไอ้จุดที่ทายาหายแต่มันไปขึ้นจุดใหม่ ขาวเป็นด่างๆ เป็นอย่างนั้นนะอยู่ประมาณ สี่ห้า ปีหมอว่าไม่หายหรอกนะ มันจะเป็นโรคที่ขึ้นมาตลอด ถ้าเรามีอาการอ่อนแอพักผ่อนน้อยมีความเครียดก็เชื่อหมอหมอก็บอกอย่างนี้ก็โอเคมันคงไม่หายเพราะว่าเราก็อยู่กับความเครียดอยู่กับการนอนดึกมาเป็นปกติ ไปเกาหลีหมอก็บอกอย่างนี้เหมือนกันโอ้ไม่รู้จะหายได้ยังไง ใช้แชมพูหลายยี่ห้อขวดแพงที่สุดพันห้าแต่ใช้ไปจะหมดขวดแล้วก็ไม่หาย baby oil ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันเราพยายามปกปิดโดยการใส่หมวกเสียบุคลิกทำให้เราหมดความมั่นใจ หลังหลังจากที่มาทานวีแกนร้อยเปอร์เซ็นต์แผลจุกอะมันแห้งขึ้นน้ำเหลืองไม่ขึ้นไม่ระหว่างรอยหูเนี่ยมันไม่เยิ้มไม่ซึมออกมาเหมือนเดิมหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่มือเหมือนตอนนี้ก็คือไม่มีเลยผมก็ร่วงน้อยลงรังแคก็น้อยลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาการผมร่วงนี่เป็นมาเป็นสิบปีกระหม่อมเนี่ยจะบางเปลี่ยนยาสระผมมากกว่าห้ายี่ห้อทั้งๆที่มันเป็นยี่ห้อที่บอกว่าป้องกันรังแคและผมร่วงก็ไม่สามารถหยุดการร่วงและป้องกันรังแคได้เลยแต่หลังจากที่กินวีแกนมากิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าวันเต็มๆเนี่ยก่อนกินวีแกนเนี่ยร่วง ยี่สิบถึงสามสิบ เส้นเป็นอย่างน้อยตอนสระผมตอนนี้เหลือประมาณแปดเส้นสิบเส้นระหว่างวันก็ไม่ร่วงนะรังแคก็ลดลงวิธีการกินวีแกนเนี่ยช่วยรักษาอาการที่เป็นรังแคได้ดีที่สุด ไม่เคยกินอาหารเจมาก่อนจะรู้สึกว่าเออเราสงสารคนกินเจเนาะเขาเขาคงอดกินของอร่อยอย่างเราแต่พอเรามากินเจจริงๆอ่ะอาหารเจอ่ะอร่อยมากแล้วก็กินง่ายขับถ่ายง่ายด้วยทำให้ไม่เหนื่อยการย่อย ตั้งแต่จุกกินเนื้อจัดๆมากินเสร็จแล้วต้องรีบนั่งพักหรือว่าหาเวลางีบเนี่ยจะเกือบสิบปียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงร่างกายมันทำไมต้องใช้กำลังในการย่อยเหนื่อยขนาดนี้ มากินวีแกนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องนอนกลางวันหนูก็อยู่ได้แล้วก็ไม่เหนื่อยระหว่างตอนภาคค่ำด้วยเพราะปกติเนี่ยจะไปนั่งหลับในสมาธิตอนทำวัดเย็นแต่ตอนนี้ทำวัดเย็นสวดมนต์นั่งสมาธิอ่ะก็ไม่หลับก็นั่งจนจบ อย่างตีสามตีสี่ก็ลุกขึ้นมาได้ง่ายเลยซึ่งปกติเนี่ยกว่าจะปลุกตื่นเนี่ยสองรอบสามรอบอะไม่อยากลุกแต่ตอนนี้ไม่ต้องปลุกเลยมันรู้ตัวแล้วมันตื่นขึ้นมาเองเลย อาการขี้เมื่อยเนี่ยเป็นมาเกินแปดปีเวลานั่งทำงานไม่เมื่อยก็ต้องนั่งทุบขาทุบขาต้องหาโอกาสไปนวดอย่างน้อยเดือนหนึ่งครั้งหรือสองครั้ง ช่วงที่กินวีแกนอาการปวดเมื่อยหายเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คือไม่ต้องนวดเลยค่ะแม้ว่านั่งสมาธินานเกินสองชั่วโมงก็ไม่รู้สึกถึงอาการเมื่อยไม่ไม่เกิดเหน็บชาคือสามารถนั่งได้ยาวโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนท่านั่งไม่เกิดเหน็บชาตอนนอนด้วย คือก่อนที่จะกินวีแกนอะแขนข้างซ้ายจะชาพลิกท่าไหนก็นอนไม่หลับก็ทนอย่างนี้ค่ะ สองสามปี พอหลังจากทานวีแกนรู้สึกว่ามันเบาลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะท้องผูกมาตลอด สองวันถ่ายครั้งอ่ะก็เป็นริดสีดวงก็เลยกลายเป็นคนติดชาระบาย แต่พอจะกินวีแกนแล้วกลับมากินเนื้อนะ ปรากฏว่าแผลที่มันขึ้นอ่ะ มันเป็นเหมือนแผลอีสุกอีใส คือใสๆแล้วก็แตก หรือไม่ก็แดงๆแล้วก็แตก เป็นแผลดำๆไม่หายด้วยค่ะ รอยดำก็ยังอยู่ ปวดเมื่อยกลับมาแล้วก็หนักกว่าเดิม หลังหูด้วย ก็กลับมาเยิ้มหนักกว่าเดิม ตรงปลายนิ้วเท้านิ้วมือที่เคยเป็นเนี่ยก็กลับมาเป็นเยอะกว่าเดิม ทำให้เรากลับมามองแล้วว่า <laughs> เราใช้ชีวิตผิด เพราะว่าตอนสมัยตอนที่เรากินวีแกนอ่ะ อาการพวกนี้มันหายไป ก็เลยต้องกลับมาทานวีแกนต่อ ก่อนกินวีแกนเนี่ยเราจะใช้เวลาปรับร่างกายก่อนจะนอนเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมง เกินเจ็ดปีทุกคืนค่ะ ต้องยืดเส้นต้องเพราะมันเมื่อยขาเมื่อยแขนเมื่อยทั้งตัวเลยพอหลังจากกินวีแกนเราสามารถหัวถึงหมอนก็หลับได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ตื่นระหว่างกลางคืนนะแค่สองวันแรกที่กินวีแกนเองนะคะ รู้สึกว่าหลับสนิทแล้วก็หลับลึกได้เลยปกติตื่นกลางคืนสองรอบเป็นอย่างน้อยนะคะ เข้าห้องน้ำ ห้าหก ปี เพราะว่าเรากินน้ำเยอะด้วย หลังจากทานวีแกนแล้วเข้าห้องน้ำแค่ครั้งเดียวก่อนนอน ก็ยาวเช้าได้เลย นอนรวดเลยไม่ฝันด้วยค่ะ ก่อนทานวีแกนอ่ะ เราฝันเรื่องงานเรื่องมันค้างอยู่ในหัวก่อนนอน สัปดาห์จะประมาณสามคืน นอนไม่สนิท สี่ห้า ปีอยู่ หลังจากทานวีแกนหลับตั้งแต่กลางคืนจนเช้าเลย ไม่ฝันด้วยหายเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก่อนชอบทานเนื้อชอบหมูชอบไก่ ผักก็ชอบถ้าไม่ได้กินหมูกินไก่ต้องกินไข่ไข่ห้าหกฟองต่อวันอย่างน้อยนะเป็นสิบปีอยู่เพราะเราคิดว่าร่างกายเราต้องการโปรตีนก็ไม่ยอมให้ขาดพอหนูกลับมากินวีแกนเนี่ยโปรตีนที่จากหมูจากไก่จากไข่ก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่าหนูกินจากผักแล้วก็จากอาหารที่เป็นธรรมชาติแทนก็แข็งแรงกว่าเดิมไม่เมื่อยตัวไม่ต้องตื่นมาบิดขี้เกียจไม่ต้องพลิกซ้ายพลิกขวายืดเส้นก่อนนอนไม่ต้องมานั่งเสียเวลาจิบน้ำเป็นลิตรสามารถกินแก้วเดียวแล้วก็เข้าห้องน้ำได้เลยระหว่างวันก็ไม่ต้องนอนกลางวันด้วยความแข็งแรงเทียบเท่ากับตอนอายุยี่สิบห้าย้อนความแข็งแรงกลับไปสิบแปดปีค่ะแปลกแล้วก็อัศจรรย์เพราะว่าไม่เคยคิดว่าการกินวีแกนจะทำให้เรากลับมามีเรี่ยวแรงเหมือนเราอายุ ยี่สิบห้า ทานอาหารที่มันเป็นโปรตีนจากธรรมชาติที่เป็นพืชอ่ะจะทำให้เรามีเรี่ยวแรงยิ่งกว่าเรากินเนื้อกินไก่กินไข่ที่เราเคยเชื่อแบบนั้นมาไปเกาหลีเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอภิกษุณีเห็นท่านฉันเจไปเยี่ยมวัดท่านเนี่ยท่านจะเดินนำเราตลอดเลยนะเดินไวด้วยภิกษุณีอายุหกสิบขึ้นทั้งนั้นเลยก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมท่านกินผักนะท่านไม่มีเนื้อมีไก่นะแต่ทำไมท่านเดินคล่องตัวจังเลยแล้วก็ขึ้นเขาดูไม่ค่อยเหนื่อยไอ้เราเนี่ยเดินตามหลังท่านแท้ๆเรายังเดินไปแล้วก็พักก่อนหายใจพักพอหายเหนื่อยค่อยเดินตามท่านเดินขึ้นเขาไปตักน้ำแร่มาฉันที่วัดได้เดินไปเก็บไม้เก็บฟืนขับรถเดินทางไปไหนมาไหนเองได้ปลูกผักเองในวัดทำนาเองได้เรียกว่ามีความแข็งแรงจริงๆภิกษุณีเนี่ยอายุหกสิบสี่แต่ดูเหมือนคนอายุสี่สิบ ท่านมาทัศนศึกษาเดินกันมาเป็นแถวซินิบอกว่าที่มาทั้งหมดเนี่ยสี่สิบขึ้นทั้งนั้น แต่หน้าเหมือนยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ผิวใสมากดูแข็งแรงกันทุกคนเลยเพิ่งมาเข้าใจว่าเวลาเรากินเจหรือว่าเรากินผักอาหารที่มาจากธรรมชาติ มันทำให้ผิวพรรณเราผ่องได้ขนาดนี้เลยนะความแข็งแรงเนี่ยทุกหลังจากที่กินวีแกนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพิสูจน์ได้ตัวเองเลยว่าแข็งแรงขึ้น อาการน้ำเหลืองเสียที่ปลายเท้าปลายมือน้อยลง แผลหรือตุ่มต่างๆที่มันเกิดขึ้นในร่างกายก็ลดลง แล้วแผลเดิมที่ขึ้นน่ะมันก็แห้ง แล้วก็ไม่มีน้ำเหลืองเสียออกมาอีก สะเก็ดที่เกิดขึ้นบนหนังศีรษะก็น้อยลง อาการรังแคที่เกิดเป็นแผ่นๆก็ลดลง ตั้งแต่ทานวีแกนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสาทสัมผัสในการลิ้มรสทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม เราสัมผัสได้ถึงความหวานของผักของรสชาติของน้ำซุป โดยที่เราไม่ต้องปรุง การปฏิบัติธรรมจากเดิมเนี่ยครึ่งชั่วโมงจะต้องเปลี่ยนขาเพราะเหน็บชา ตอนนี้มันนั่งได้ยาวขึ้นเป็นชั่วโมงกว่าใจรวมได้ไวขึ้นนะสัมผัสได้ถึงความสุขจากการนั่งยาวขึ้น มีความสุขกับการนั่งทุกรอบเลยสาธุ